ในความเป็นจริงแล้วเราจะเข้าใจตรงกันนะคะว่าที่ผ่านมาการออกหมายเรียกเนี่ยมันจะออก2ครั้งถูกไหมคะ
ครับ อืม
แล้วก็พอครั้งที่3เนี่ยก็จะกลายเป็นหมายจับแต่ครั้งนี้เราจะเห็นว่ามีความพยายามจะเป็นหมายเรียกครั้งที่ 3เพราะอะไรยังไง
ครับ อืม
เดี๋ยวเจาะลึกกันดีกว่าค่ะสนทนาพูดคุยกันนะคะกับท่านพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามขณะนี้อยู่ในสายกับเราค่ะ
ครับสวัสดีครับผู้การครับ
สวัสดีครับคุณอิทธิพันธ์กับคุณชาดาครับท่านผู้
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชมทุกท่านครับ
ครับผู้การฮะก็เป็นตำรวจมานานนะอยู่ในตำแหน่งผู้การกองปราบเคยเห็นปรากฏการณ์ฉาวแฉกันฉ่ำขนาดนี้มาก่อนไหมครับ
สวัสดีครับ ก็ในชีวิตก็เพิ่งเห็นครั้งนี้ครับระดับสูงสุดของประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับการสอบสวนสืบสวนและดำเนินคดีนะครับก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะครับ
ครับ
สมัยก่อนแค่ผู้บัญชาการก็เรื่องเงียบไปแล้วนะครับ
ครับ
สมัยนี้ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ฮะเพราะว่าสื่อสารมวลชน ก็เป็นเรื่องของ สื่อที่นำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาช่วยกระจายข่าวและให้เกิดปรากฏการณ์ทางด้านข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ครับครับ
ครับ ถ้ารู้สึกยังไงฮะมันหดหู่หรือว่าเป็นห่วงไหมว่าสตชเนี่ยมันจะ เสื่อมศรัทธาจากประชาชน
ไม่หรอกครับก็คือ ชาวบ้าน รู้แน่นะฮะว่ามันเป็นความเสื่อมศรัทธาเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่เน่าเฟะของ องค์กรองค์กรหนึ่งที่ถูกเปิดโปงโดยประชาชนนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีการ เรียกว่าไขว้กันระหว่างขั้วอำนาจจากการแต่งตั้งโยกย้ายบุคลากรที่ขึ้นมาสู่ตำแหน่งนะฮะจากพระราชบัญญัติ ตำรวจแห่งชาติที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้มันก็เลยเป็นปมประเด็นปัญหาของการแต่งตั้งแล้วก็การปกครองพูดง่ายถ้า คุณอิทธิพันธ์ สังเกตในคำสั่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือคำสั่งที่106ที่ท่านนายกลงนามเนี่ยในนั้นเป็นเรื่องของความขัดแย้ง
ครับ
นะครับแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งกันบนหอคอยงาช้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันก็เลยเป็นภาพที่ต้องใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีเข้ามาแก้ไขปัญหา
ครับ
แต่ก็ไม่จบนะครับเพราะว่าประเด็นทางคดีอาญาเนี่ยมันไม่ได้เลิกกัน set zero เป็นศูนย์อย่างที่
มีการพูดกัน
บิ๊กโจ๊กพูดไว้นั่นเป็นความผิดส่วนตัวที่ฟ้องไปกันฟ้องเข้ามาน่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่างคนต่างถอนฟ้องได้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของ การสอบสวนทางคดีเนี่ยก็อยู่ที่ชุดพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบอย่างคดีที่มินนี่เนี่ยก็ไปที่ปปช.ไปแล้วส่วนคดีที่สน.ตะปูนั้นก็อยู่ระหว่างคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนที่กำลังจะออกหมายเรียกครั้งที่3นะครับ ก็คงออกตามที่เป็นข่าวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้
ครับ
บอกว่าที่ประชุมวันนี้เคร่งเครียดก็คิดว่าคงออกแต่นี่ก็เขาเรียกระมัดระวังในการส่งหมายครั้งที่3หน่อย นะครับในประเด็นของหมายที่จะต้องไปส่งเนี่ยเพราะต้องเป็นความละเอียดอ่อนหน่อยเพราะว่าเพื่อให้หมายเนี่ยได้ ถูกส่งไปยัง ถูกส่งไปยังมือของ ผู้ต้องหาให้ได้ ไม่งั้นก็จะไม่ปรากฏ เนื้อความหรืออำนาจของพนักงานสอบสวนที่จะแจ้งให้ตัวบิ๊กโจ๊กตกเป็นผู้ต้องหาและมาพบตามวันวอเวลานอที่ปรากฏในหมายนะครับก็ไม่เข้าสู่ก็ไม่สามารถดึงตัวบิ๊กโจ๊กเข้าสู่กระบวนการ สอบสวนในสำนวนได้นะครับก็นั่นคือประเด็นหรือจุดไฮไลท์ของคดีที่อยู่ที่คดี BK BNK นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคดีร่วมกันฟอกเงินนะครับซึ่งชุดพนักงานสอบสวนก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับคดี157หรือ149ใดๆก็เลยยังไม่ส่ง ชุด การสอบสวนนี้ไปยังเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องคือ ถ้าเกี่ยวข้องกับ157ก็จะต้องไปที่ปปช.เหมือนเดิมหรือเป็นคดีที่แตกแสลกมาจากคดีมินนี่ก็ต้องส่งไปเหมือนกันแต่ก็ชุดพนักงานสอบสวนก็ยังคงยืนยันว่า เป็นสำนวนที่เกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินเท่านั้นเอง
ครับ
ก็ ให้ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนะครับคดีฟอกเงินใดๆเนี่ยมันต้องมีคดีที่เป็นคดีความผิดมูลฐานนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีความผิดมูลฐานเนี่ยมันจะตั้งไปฟอกเงินมันก็ใช่ที่อยู่นะครับนั่นคือต้องพนักงานสอบสวนต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ในประเด็นนี้นะครับครับ
ครับ มันไม่เข้าง่ายๆใช่ไหมฮะฟอกเงินเนี่ยไม่ใช่แบบใครอะไรก็จะฟอกเงินฟอกเงินเข้าปปงกันหมดผมเห็นทุกคดีเนี่ยก็มีการพูดกันอย่างนี้หมดฮะ
อืม
ใช่ครับคือประเด็นมันมีความผิดมูลฐานครับเดิมเนี่ยมูลฐานไม่กี่ฐานตอนนี้เข้าใจว่าจะถึง40 มูลฐานแล้วนะครับ
28ฮะ 28ฮะ ครับ
ครับมันไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนหลังที่เข้าสภาเนี่ยผมเห็นน่าจะถึง40แล้วครับ
โอ้โหครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีความผิดความเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยฉ้อโกงทรัพย์อะไรพวกนี้ที่เตือนตามมาแต่ความผิดดังกล่าวเนี่ยมันจะต้องถ้าจะฟอกเงินเนี่ยมันต้องมีความผิดมูลฐานนะพูดง่ายๆนะครับ
ครับครับ ฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเรื่องความลำบากหนึ่งอยู่ดีๆจะกล่าวหาใครฟอกเงินเนี่ยมันต้องมีฐานความผิดนั้นมาก่อนนะครับว่าเช่นเป็นการเล่นการพนันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้เงินนั้นมาแล้วก็โอนย้ายถ่ายคือความผิดมันคือการยักย้ายถ่ายเงินนั้นออกไปจากระบบที่มันได้มาในกองนั้นนะครับก็คือความผิดฟอกเงินคือการเปลี่ยนแปลงรูปของเงินต่างๆนานาแล้วก็โยนโอนย้ายถ่ายเงินไปตามมือต่างๆนะครับที่เรียกว่ามือบัญชีม้านะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวทนายตั้มที่เอาไปส่งเอกสารให้กับบิ๊กเต่า
ครับ ครับ
เพื่อ จะตอนแรกผมคิดว่าจะไปกล่าวหาหรือกล่าวโทษนะครับแต่ปรากฏว่าคงไม่ได้ไปดำเนินการงั้นจริงๆก็ไปเพียงแต่ส่งเอกสารเพื่อให้บิ๊กเต่าได้ขยายผลจากเอกสารที่ ตัวทนายตั้มเอามานะครับก็ถือว่าระมัดระวังดีนะครับระมัดระวังดีเพราะว่าเอกสารที่ถือไปนั้นข้างในเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเอกสารที่มายังไงนะครับแล้วก็ที่มีหลักฐานชัดเจนผมให้ความเห็นว่ามันเป็นวัตถุพยาน
ค่ะ อืม
ได้หรือไม่นะครับถ้าเป็นวัตถุพยานที่จะนำสืบไปถึง
ครับ
และมีพยานหลักฐานชัดเจน ที่จะนำไปสู่การสอบสวนในความผิด157ของ ที่ตั้งโจทย์ไว้ว่าผบ.ตร.ไปเกี่ยวข้องหรือ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวผบ.ตร.เป็นผู้รับเงินจำนวนดังกล่าวนั้นนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อันควรต้องระมัดระวังในการให้ข่าวนะครับแต่เขาคงหลีกหนีไม่พ้นนะเพราะว่าการถูกฟ้องร้องก็คงต้องถูกฟ้องร้องแน่
ครับ
นะครับแต่ประเด็นของมันก็คือที่ถืออยู่ในมือนั้นเนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานที่เป็นวัตถุพยานหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าไดอะแกรมหรือแก๊งชาติต่างๆที่อยู่ในการแถลงข่าวเนี่ยมันสามารถสร้างขึ้นมาเองได้
อืม
ครับ
นะครับแต่ต้องมีวัตถุพยานอยู่ในไส้หรือคอนเทนต์อย่างเช่นมีการเชื่อมหรือโยงใยนะครับไปถึงเส้นเงินอะไรกล่าวถึงเส้นเงินจาก พิมพิไลอะไรเนี่ยฮะจนถึงณัฐพงษ์อะไรนะและจ่ายไปถึงตำรวจเนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียด ที่ปรากฏให้ชัดนะครับแล้วมีพยานหลักฐานของเส้นเงินนั้น เช่นสลิปของการส่งเงินวันวอเวลานอแล้วก็ก้อนเงินนั้นออกมาจากที่ไหนนะครับถ้าก้อนนั้นพิสูจน์ได้ว่าพิมพิไลเนี่ยเป็นผู้ที่เก็บเงินจาก บ่อนการพนันที่ลักลอบเล่นอยู่เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ว่าเงินก้อนนั้นได้มาจากการกระทำความผิด นะครับแล้วถึงจะไหลบ่าไปยังมือต่างๆที่เขาเรียกว่าฟอกคือเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับโอนย้ายถ่ายไป
ฮะ
จนถึงมือสุดท้ายนะครับที่ถูกกล่าวหาแล้วก็มีชื่อสกุลไปเหมือนกับตัวผบ.ตร.นะครับก็นั่นคือสิ่งที่ถูกกล่าวหาแต่ตัวทนายตั้มก็ฉลาดนะครับที่ไม่ยอมกล่าวโทษแต่แรกเลย นะครับก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจปปป.นะครับที่จะต้องขยายผลของข้อมูล ที่ให้ส่องให้มาสืบนะครับว่า ได้รับข้อมูลข่าวสารนั้นมาแล้วจะ ปรากฏข้อความดังกล่าวนั้นน่ะเป็นความจริงไหมนะครับนั่นคือผมก็ให้ข้อสังเกตว่ามันจะต้องมีหลักฐานความจริงนะครับ มีวันวอเวลานอการกระทำความผิด ในการโอนย้ายถ่ายเงินจำนวนดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
แล้วผู้รับนั้นจะต้องคงจะต้องรู้ว่าเป็นเงินประเภทไหนมาจากใคร
อย่างนี้เหมือน ค่ะ ค่ะอย่างนี้เหมือนกับว่าทนายตั้มเองกำลังโยนเผือกร้อนไปทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ไปดำเนินการกันเองแบบนั้นหรือเปล่าคะ
นะครับ ที่มา ครับ แน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งทนายตั้มก็พูดกับ ต่อสื่อมวลชนอยู่แล้วเห็นภาพชัดเลยว่าขอให้ไปตรวจสอบก่อน นะครับ ช่วยตรวจสอบเส้นเงินนะครับเพราะเส้นเงินมันเป็นเหมือนกับแก๊งชาติที่ทำขึ้นมาเองนะครับ
ครับ
มันก็ไม่มันจะต้องประกอบด้วยหลักฐานนะถ้ามีเส้นเงินที่ผมอธิบายนะว่าจะต้องมีแหล่งของเงินที่ถูกส่งก็ต้องมีการตรวจสอบว่าแบงค์มีแบงค์นั้นจริงหรือเปล่า ที่ถูกโอนย้ายจากนายกคนนั้นนะฮะมายังนายกนาขอ นางขอย้ายเงินจากนั้นไปอีกที่หนึ่งนะในเลขบัญชีเนี่ยและเลขบัญชีมันตรงกันไหมมีอยู่ในธนาคารจริงหรือเปล่ามีก้อนเงินนั้นจริงไหมนะครับและก้อนเงินสุดท้ายเนี่ยมันไปจบที่ใครนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีเส้นทางนั้นครบถ้วนเนี่ยและเป็นเส้นทางที่มีการโอนซ้ำๆนะครับเห็นว่าโอนตั้งแต่ปี 2020 อะไรเนี่ยไล่มาเรื่อยๆ นะครับหลายครั้ง
ครับ
ที่ให้ข่าวไว้ก็ต้องพิสูจน์ตามนั้นนะครับถ้ามีแล้วเนี่ยมันก็จะถือว่าไอ้เส้นเงินที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นเส้นเงินที่เป็นวัตถุพยานแล้วก็สามารถจะเอามาพิจารณาในการกระทำผิดของผู้ที่ถูกกล่าวหาได้ครับอันนี้
อืม
ครับ
คือสาระสำคัญนะครับเพราะ
ฮะ
ค่ะ
มันเป็นหัวใจของวัตถุพยาน
อืม
ส่วนแก๊งชาร์ตไดอะแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นจุดๆๆหรืออะไรพวกนี้นะครับมันก็สามารถสร้างขึ้นมาจากระบบได้นะครับก็ทำเอา
ครับ
powerpoint ใส่ลงไปนะครับแต่ต้องมี
ท่านครับ ครับ
นะฮะแต่ต้องมี วัตถุพยาน เชื่อมต่อให้ได้เห็นนะฮะ
ฮะ
อืม
เช่นกรณีที่บอกว่าในดาบอะไรที่ไปเดินตามไอ้คนเบิกเงินนะครับมีกล้องวงจรปิดเลยมาเนี่ยฮะก็ต้องวันวอเวลานอนมันต้องใกล้เคียงกัน
ครับ
อืม
ต่อช่วงระยะเวลาของการกระทำผิดที่ถูก
ครับ
ค่ะ
กล่าวหาในคดีด้วยครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับท่านฮะคนเขาสงสัยอะทนายตั้มอะทำไมมีข้อมูลลึกเหลือเกินชาร์จเชิร์ตสลงสลิปเขาบอกเขามีสายลับมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตำรวจเก่าช่วยอธิบายหน่อยว่าหลักฐานที่ดูเนี่ยท่านมองไงฮะ
เขาบอกไหมครับสายลับเป็นตำรวจ ก็ไปเอามาจากตำรวจครับเพราะว่าไดอะแกรมที่เรียกว่า I2 เนี่ย เป็นไดอะแกรมที่ถูกสร้างจากเครื่องมือนะครับผมเป็นคน เขียนบทความเรื่องการใช้ไดอะแกรมที่เรียกว่า I2 นี้ด้วยนะครับแล้วก็มีลูกน้องเก่าๆที่เป็นผู้เชี่ยวชาญได้นำเอามาเสนอและเป็นผู้ชำนาญการเรื่องนี้คนเหล่านี้ยังอยู่ในสังคมตำรวจฮะก็ทำเก่งแต่ไม่น่าจะใช้มาถึงปีนี้แล้วมัน10 กว่าปีแล้วนะครับมันน่าจะโบราณพอสมควรแล้วแต่ก็สามารถเอามาใช้ในการสืบสวนคดีได้นะครับ เอาไว้ใช้อธิบายความสัมพันธ์ของผู้ที่ถูกกรอกข้อมูลลงไปนะฮะจะผิดถูกอย่างไรต้องมีพยานหลักฐาน ที่อยู่ใต้ไส้เส้นที่ถูกโยงนะครับถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่สามารถนำไปสืบได้ และแก๊งชาติพวกนี้ถูกนำไปเสนอต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับ ศาลท่านก็ต้องถามนะครับว่ามันมีพยานวัตถุพยานอะไรที่แสดงให้ถึงความสัมพันธ์นะครับอันนี้คือความหลักความสำคัญเลยนะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงบุคคลดังกล่าวแล้วก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้มันก็ไม่สามารถจะฟ้องร้องคดีได้นะครับเพียงแต่ และหรือแม้กระทั่งการที่เขามีการโอนกันจริงๆนะครับผมถามว่า ถ้า คุณธดาหรือคุณอิทธิพันธ์เนี่ยเล่นแชร์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับและมีเพื่อนเล่นแชร์เนี่ยสัก10 กว่าคนเนี่ยจะโอนเงิน จำนวนเท่าๆกันเนี่ยมาทุกเดือนไหม
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่น่าจะเท่านะถ้าเกิดเปียได้
ถ้าก็ต้องโอนเข้ามาทุกเดือนเท่าๆกัน10 เดือนอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนก็ต้องมีเหตุ เหตุอันนั้นว่าและยังไม่โอนกลับนะฮะยังไม่โอนก้อนใหญ่ที่เปียออกกลับด้วย
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเหตุอันที่สงสัยอยู่ว่าเขาอาจจะเล่นแชร์ก็ได้ผมสันนิษฐานไว้ฟังนะครับไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่องของการโอนเงินผิดกฎหมายหรือ
อืมอืม
เรียกรับสินบนกันดังที่ว่าก็ได้ในสมมติฐานให้ฟังนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่อาจจะเป็นกรณีอื่นๆก็ได้ที่เขาสามารถ โต้เถียงแต่ต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าเงินจำนวนนั้นเป็นเงินอะไร แล้วก็มีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็ให้เพื่ออะไรนะครับไอ้นี่คือสาระสำคัญคือการให้เพื่อปกปิดข้อความให้เพื่อเป็นสินบาทค่าสินบน
อืม
ให้เพื่อเป็นเงินรับใช้นายอย่างนั้นหรือเปล่านะครับก็
ค่ะ
ต้องมีข้อมูลแบบนี้ให้ชัดเจน
ค่ะ
ไม่งั้นก็ไม่สามารถจะกล่าวทุกร้องทุกข์เขาได้ครับครับ
ท่านคะ ค่ะท่านคะในฐานะที่ท่านเป็นอดีตนายตำรวจใหญ่ก็มองดูในมุมมองของถ้าเรามองจากตอนนี้เราพ้นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้วและกลับมามองณตอนนี้ที่เปรียบเสมือนว่ามีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองกำลังฟาดฟันกัน มองว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบยังไงคะกับเรื่องนี้
ตอนนี้ผมอยู่ในฐานะการเมืองนะฮะเป็นนักการเมือง
อืม ค่ะ
มองว่ามันเกิดจากการระบบการแต่งตั้งนะครับที่ผ่านมาในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการแต่งตั้งที่ไม่เอาหลักอาวุโสขึ้นมานะครับแล้วก็นักการเมืองหรือผู้ที่มีบทบาททางการเมืองสูงสุดก็พูดง่ายว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้อำนาจนั้นเข้าไปหยิบโยงและเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของสำนักงานแห่งชาติหยิบเอาผู้ที่มีอาวุโสน้อยเนี่ยขึ้นมาเป็น ผู้นำหน่วยเมื่อเกิดความเขาเรียกว่าทับซ้อนของอำนาจแล้วก็เกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจของคนที่ทำงานในการไต่ระดับขึ้นมานะครับก็ถูกข้ามหัวพูดง่ายรุ่นน้องข้ามรุ่นพี่นะครับ ขึ้นไปมันก็ทำให้เกิดการไม่อยากจะทำงานก็องค์กรก็เสื่อมเสียไปนะครับในภาพลักษณ์ของการแต่งตั้งโยกย้ายแล้วก็มีข้อครหาอย่างดั้งเดิมที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งอะไรกันพวกนี้ครับก็เป็นเรื่องขององค์กรแต่นี้ข่าวพวกนี้มันก็อยู่เป็นช่วงๆไปนะครับถ้าถามว่าการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของสำนักงานแห่งชาติเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ย กล่นว่า ต่อว่านะครับว่า เป็นประเด็นปัญหาที่ ฝ่ายผู้มีอำนาจก็จะพยายามปฏิรูปตำรวจให้ได้
ครับ
นะครับผมก็เคยเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายการเมืองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดนี้โดยให้มีการกระจายอำนาจนะครับและให้เป็นอำนาจภายในของสตช.เองนะครับไม่ควรจะให้นักการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารจัดการองค์กรของตำรวจเพราะไม่สามารถจะรู้ดีเท่ากับคนภายในนะครับ
ครับ
ก็จะใช้ เป็นผู้นำเป็น ตัวแทนของอดีตข้าราชการตำรวจเนี่ยอาจจะรู้หรือรู้หลักการบริหารงานและเป็นที่นับหน้า
ค่ะ
ถือตาของบรรดาเพื่อนข้าราชการที่ยังรับราชการอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะเกิดการที่เข้าใจในงานของตำรวจที่จะบริการประชาชนได้มากกว่านะครับแต่ถ้ายังเป็นลักษณะ
ครับ
มีนักการเมืองเข้าไปชี้นกเป็นไม้อะไรได้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นปัญหาแบบนี้และไม่เข้าใจปมประเด็นปัญหาของข้าราชการตำรวจแม้กระทั่งการที่จะดูแลข้าราชการตำรวจให้ดูดีเช่นมีงบประมาณเพิ่มขึ้นไม่ต้องให้เขาเสียเงินเสียทองเอาเงินเดือนตัวเองมาทำงานนะครับมีเวลาพักผ่อนอยู่กับลูกกับเมียนะครับมีงานอิสระที่จะทำเพื่อหารายได้ได้บ้างนะครับอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะอยู่รอดได้ในการเป็นข้าราชการตำรวจที่ดี นะครับ
ครับท่านครับ
สาระมันก็คือเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายครับเพราะ
ฮะ ครับ
อืมค่ะ
งั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าหดหู่ที่สุดแล้วก็
ครับ
คงจะมีการแก้ไขปัญหาอันนี้อย่าง เด็ดขาดหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ออกคำสั่งแต่งตั้งชุดคณะทำงานสอบสวนสืบสวนข้อเท็จจริงทั้งสามท่านอาจจะเคลียร์ในระยะเวลา2
ค่ะ
เดือนให้เสร็จครับ
ครับ
อืม
คำถามสุดท้ายฮะ ช่วยบำรุงขวัญน้องๆที่ยังอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยฮะท่านตำรวจเก่าช่วยบอกหน่อยว่าในสถานะที่ประชาชน เริ่มมองแบบศรัทธาลดลงเนี่ยท่านแนะนำน้องๆหน่อยครับ
ก็ขอให้อดทนนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานรอเวลานะครับว่าวันหนึ่งฟ้าอาจจะเปลี่ยนสีที่ดีกว่านี้และเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงสำนักงานแห่งชาติไปในทางที่ดีอย่างเช่นของการแต่งตั้งโยกย้ายที่เป็นธรรมนะครับแล้วก็ใช้คนได้ถูกกับงานหมายความว่าไม่มีการข้ามหัวข้ามห้วยกันไปจากกรุงเทพไปอยู่อีสานจากอีสานไปลงใต้นะครับคือคนที่ไหนเกิดและมีความชำนาญที่นั่นก็คงจะได้เติบโตจากที่นั่นแล้วก็มีความชำนาญในการทำงานสิ่งสำคัญคือมีงบประมาณและเงินเดือนที่เพียงพอและเกษียณแล้วก็จะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอันนี้สิ่งที่เราอยากให้องค์กรตำรวจเนี่ยอยู่ได้นะครับและอยู่รอดตลอดไปก็หวังว่าทุกท่านคงจะอดทนนะครับต่อการทำงานถึงแม้ นักการเมืองเนี่ยยังไม่เข้าใจข้าราชการตำรวจได้ดีนักก็ขอให้อดทนไปหน่อยระยะเวลาหนึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในการปฏิรูปตำรวจที่ดีกว่านี้ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ชัดเจนฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ฮะ
สวัสดีครับคุณพันธ์คุณชฎาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
และท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเราสนทนากันนะคะกับท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลท่านก็อธิบายชัดเจนนะคะในฐานะที่อยู่ในแวดวงตำรวจมานานแล้วพอมาตอนนี้มาทำงานการเมืองก็มองย้อนกลับไปเหมือนกันว่าไอสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูกันต่อคือว่า บทสรุป ของเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะยาวไปถึงวันที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจที่จะมีการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่หรือเปล่า
คืออาจารย์ปรเมศกับผู้การพูดเหมือนกันนะครับว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ทุกอย่างจะดีขึ้นสะอาดขึ้น
ค่ะ
ขอให้อดทน และที่สำคัญที่สุดนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ที่มีปัญหาเนี่ยวันนี้ผมก็ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ
ค่ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
อืม
ท่านพูดเลยว่าที่มันเกิดความ เหลวแหลกหรือว่าฉาวกันขนาดนี้ พูดคล้ายๆผู้การคือ10 ปีที่ผ่านมา
อืม
การแต่งตั้งการดูแลตำรวจเนี่ย มันไม่เป็นไปตามระบบ
ค่ะ
มันเลยมีปัญหาครับ
แต่คงจะไม่ต้องถึงขั้นว่าเราจะต้องมาบอกว่ายกเครื่องตำรวจกันเพราะอย่าลืมนะคะว่าเราย้ำกันอยู่เสมอนะคะคุณผู้ชมว่า 200,000 กว่าคนที่เป็นตำรวจที่มีปัญหาเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้น
ครับ
มันไม่ถึงขนาดว่าเราจะบอกว่าทั้งหมดนี่คือสีเทาสีดำ
คือถ้าตำรวจส่วนใหญ่มีปัญหาหรือทำอะไรไม่ถูกเนี่ยรับรองว่าบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปแน่นอนนี่เรายังใช้ชีวิตสงบสุขกลับบ้านยังปลอดภัยกันอยู่
นะคะ อืม ใช่ค่ะ